สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมรายการรู้เรื่องสื่ออีกเช่นเคยครับ มีหลายคนเป็นห่วงครับ ว่าผู้พิการ คนสูงอายุและผู้ด้อยโอกาส จะมีสิทธิ์ในการเข้าถึง รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากสื่ออื่นหรือเปล่า ผมไปหาคำตอบมาให้แล้วครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับ คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะปัจจุบันทุกคนมีสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์จากสื่อ อย่างเท่าเทียมกันครับ อย่างกลุ่มคนพิการ คนสูงอายุ หรือคนด้อยโอกาส เขาก็มีการส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น การจัดทำคำบรรยายแทนเสียง หรือการมีจอล่ามภาษามือสำหรับคนหูหนวก การมีเสียงบรรยายภาพสำหรับคนตาบอดครับ คราวหน้าผมจะมีอะไรมาฝากอีก ติดตามชมได้ในรายการ รู้เรื่องสื่อ ผมและทีมงานขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ